โอเคครับกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kawmai Channel กันนะครับผมนะกลับมาสู่เสียงปกติอีกแล้วนะครับ เนื่องจากนะครับผม stream เมื่อคืนนะครับผมได้เจออะไรที่มันแบบผมใช้คำว่ามันเซอร์ไพรส์ผมละกันนะครับแบบเซอร์ไพรส์เลยว่าไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่า ผมจะเจอแบบถ้าตีมันร้อยเปอร์เซ็นต์ขอตีไว้ว่าสักประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ในเกม RoV ละกันที่ต้องเจออะไรแบบนี้ ซึ่งพอเราเจอแบบนี้ปั๊บเราก็เริ่มพอเราเจอแบบนี้ปั๊บเราก็เลยอยากทำคลิปแนะนำแล้วกันนะครับว่ามันคืออะไรนะครับเหตุการณ์ที่ผมไปเจอคืออะไรนะครับขออนุญาตเซ็นเซอร์ชื่อไว้ก่อนนะครับผมเนื่องจากเมื่อคืนนะครับผมได้เจอคนที่เล่นกิลเดอร์หนึ่งคนนะครับผมได้เจอคนเนี้ยเล่นกิลเดอร์ผมขออนุญาตเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์อะไรเซ็นเซอร์ชื่อเขาไว้นะครับแต่ว่าคนอื่นผมจะขอไม่อนุญาตเซ็นเซอร์นะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ขออนุญาตคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่ามันเป็นเหตุการณ์อะไรเหตุการณ์นี้ทำเพื่อเป็นกรณีในการศึกษาเท่านั้นเป็นแค่กรณีศึกษาเพื่อทำให้คุณผู้ชมได้เห็นเท่านั้นเพราะนั้นจะไม่มีการเบียดเบียนหรือเหยียดหยามใครทั้งสิ้นเพราะนั้นดูไว้เพื่อเป็นการศึกษาเป็นกรณีศึกษาเท่านั้นนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะผมจะให้ดูคุณผู้ชมดูที่ไอเทมก่อนนะครับอันดับแรกเลยต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าเกมนี้ผมเป็นคนเล่นตากีเองแต่ผมบอกแล้วว่าผมจะเอาไปเล่น offlane นะครับผมจะเอาไปเล่น offlane เพื่อที่ผมจะได้ไปสู้เลนกับอาเลนนะครับแต่ว่าเกิดเหตุการณ์ที่ว่ากิลเดอร์เขาไม่ออกของ roam ครับเขาไม่ออกเขาตอนแรกเขาไปออกของเวทก่อนเขาไปออกของเวทเสร็จพวกเราก็พยายามเตือนเขาแล้วว่าให้ออกของ roam นะครับคุณจะเล่นยังไงก็ได้แต่คุณต้องออกของ roam ก่อนเพื่อไม่ให้คนอื่นโดนแย่งเงินสุดท้ายเขาก็เล่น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 เหมือนกับเล่นโยนอ่ะพูดง่ายๆเหมือนกับเล่นโยนแต่ถึงถึงสกอร์ผมมันจะ สี่จุดสี่ ก็แต่แต่ว่าถ้าภาพรวมผมก็รู้สึกว่าผมก็โอเคกว่าไหมอะผมก็รู้สึกว่าเอ้ยผมก็เข้าออก fight ได้อย่างโอเคผมพยายามทำเกมให้ในส่วนที่มันขาดหายไปสุดท้ายผมก็ต้องเปลี่ยนมา roam นะให้กิลเดอร์มา off แทนมันเป็นอะไรที่แบบมันเซอร์ไพรส์ผมอะอะไรแบบนี้ผมก็เลยจะมาบอกคุณผู้ชมนะครับว่าคุณผู้ชมครับต่อให้คุณผู้ชมจะเล่นฮีโร่ตัวอะไรก็ตามผมขออนุญาตใช้คำนี้คุณผู้ชมจะเล่นฮีโร่ตัวอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเล่นไวโอหรือว่าเล่นอะไรพวกเนี้ยถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าเกมนั้นอ่ะมันมีมันมันไม่ไม่มันไม่มีตำแหน่ง roam อ่ะมันไม่มีใครออกของ roam คุณผู้ชมแค่ออกไอเทมสิ่งนี้ครับไปที่หมวดไอเทมครับมาครับว่าสนับสนุนนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับคำว่าสนับสนุนคุณผู้ชมเห็นไหมสนับสนุนกดปั๊บคุณผู้ชมเลือกเลยครับคุณผู้ชมอยากจะออกสิ่งไหนนะครับสีเหลืองเป็นของแท้งสีฟ้าเป็นของเวทสีแดงเป็นของ damage นะครับจำไว้แค่นี้ก็พอนะครับแค่คุณผู้ชมออกไอเม็ดเม็ดนี้เม็ดเพชรอันนี้เม็ดเดียวคุณผู้ชมครับตังคุณผู้ชมจะไม่แย่งกับใครนะครับคุณผู้ชมจะไม่ได้เป็นตำแหน่ง roam แต่แค่ต้องมีหนึ่งคนนี้ต้องออกเพื่อจะไม่ให้ตังแย่งกับคนอื่นเพื่อจะไม่ให้เงินแย่งกับคนอื่นคนที่ออกของสิ่งนี้จะทำให้เงินไม่แย่งกับคนอื่นตำแหน่งอื่นก็จะไม่แย่งทับกับเราเราจะเป็นตำแหน่งเดียวที่เงินไม่สามารถแย่งกับคนอื่นได้ จะเป็นตำแหน่งเดียวครับที่โดดเดี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะเล่นตัวอะไรก็ตามที่อยากเอาไป roam อยากเอาไปโรมมิ่งหรือว่าขายไม่ออกของโรมมิ่งออกเม็ดนี้เม็ดเดียวขอแค่ออกเม็ดนี้เม็ดเดียวพอที่เหลือคุณจะออกอะไรก็ได้แล้วแต่แต่ขออนุญาตให้ออกเม็ดนี้ครับเพื่อจะได้ตังค์ไม่ต้องแย่งกับเขาในกรณีที่สมมุติกิลเดอร์เมื่อกี้ถ้าเขาไม่ออกสิ่งนี้เงินจะไปแย่งกับเอลซูทำให้เอลซูไม่เกิดกิลเดอร์ก็ไม่เกิดไม่มีใครเกิดสักคนบางทีป่าไปแท็กบนก็ไม่เกิด mage ก็ไปช่วยเลยบนก็ไม่เกิดทีมได้ fight เงินแย่งกันหมดก็ไม่เกิดนะครับเพราะฉะนั้นพยายามออกของสิ่งนี้ก่อนเพื่อทำให้ carry ไม่ถูกแย่งเงินของ roam roam ไม่แย่งเงิน carry roam ไม่แย่งเงิน mage roam ไม่แย่งเงินป่า roam ไม่แย่งเงิน off เป็นไอเทมชิ้นนี้ครับคุณผู้ชมจำเป็นที่จะต้องออกนะครับผมขออนุญาตย้ำอีกทีจำเป็นที่จะต้องออกสำหรับใครที่อยากเล่นโรมมิ่งนะครับหรือว่าเล่น support พยายามออกไอเทมชิ้นนี้เท่านั้นที่เหลือคุณผู้ชมอยากจะเล่นอะไรแล้วแต่เลยนะอยากเล่นให้โล่ออกรูปเกราะอยากเล่นเปิด map ออกรูปตาอยากเล่น damage ออกรูปไฟอยากเล่นล้างสถานะออกรูปดาวอยากเล่นไม่กดอะไรทั้งสิ้นอยากแค่ได้เพิ่มความถึกให้ทีมออกสามเหลี่ยมจำไว้แค่นี้ก็พอครับสำหรับใครที่งงในส่วนของไอเทมโรมมิ่งหรือไอเทม support นะครับว่าตัวไหนต้องออกยังไงต้องออกพยายามออกเม็ดนี้ก่อนที่เหลือฟังทีมที่เหลือรอทีมแนะนำนะครับไม่มีใครเขาด่าไม่มีใครเขาว่าอะไรครับแต่ขอให้คุณผู้ชมออกของ roam เซตนี้ก็พอออกเม็ดนี้เม็ดเดียวที่เหลือจะออกอะไรแล้วแต่เพื่อทีมหรือเพื่อตัวเองแล้วแต่คุณผู้ชมอยากจะสับสรรเลือกเลยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ขอแนะนำแบบประมาณนี้นะครับผมอาจจะพูดดังไปหน่อยนะครับขออนุญาตนะครับว่าผมไม่ได้พูดด่าหรือว่าพูดเบียดเบียนใครนะครับเป็นแค่ทำให้ดูว่ากรณีศึกษาเท่านั้นว่าไอเทม roam คือไอเทมอะไรที่คนพูดไอเทม roam ไอเทม roam ออกไอเทม roam ออกไอเทม roam นี่คืออะไรครับไอเทม roam มันคือไอเม็ดเม็ดนี่แหละครับผมพยายามออกนะครับเพื่อทำให้เงินไม่แย่งกับชาวบ้านชาวช่องนะครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ